จากนี้ไปความเป็นจีนในเวทีโลกก็จะถูกจับตามองอย่างมากนะคะโดยเฉพาะพลังอำนาจในเชิงเศรษฐกิจของประเทศจีนค่ะในฐานะที่เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกและยิ่งสมาชิกกรมการเมืองมีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงทำให้เกิดคำถามนะคะว่าจากนี้ไปนโยบายจะเป็นอย่างไรด้วยดิฉันสอบถามเรื่องนี้จากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิติศรีแสงนามผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
เองจะเริ่มวิถีการพัฒนาของจีนเป้าหมายใหม่ที่จะเน้นเรื่องของความเสมอภาคมากยิ่งขึ้นเน้นเรื่องของการกระจายรายได้มากยิ่งขึ้นเน้นเรื่องของการลดช่องว่างระหว่างเมืองกับชนบทเน้นเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนและมีความรับผิดชอบต่อทั้งประชาคมโลกและต่อทั้งสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของจีนไม่ได้โตเร็วโตไกลต่อไปแต่เน้นเรื่องของการโตแบบเท่าเทียมโตแบบมีคุณภาพนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องฝากความหวังไว้กับจีนให้เยอะด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่าลองนึกภาพดูนะครับว่าเศรษฐกิจของทั้งโลกถ้าเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เครื่องยนต์หลักที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกมีอยู่สามเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เบอร์หนึ่งและใหญ่ที่สุดคือเครื่องยนต์เศรษฐกิจจีนนะครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของทั้งโลก เครื่องยนต์ที่สองคือเครื่องยนต์อเมริกาเครื่องยนต์อเมริกานี่คิดเป็นมูลค่าประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจของทั้งโลกแล้วก็เครื่องยนต์เบอร์สามคือเครื่องยนต์ยุโรปสหภาพยุโรปเนี่ยคิดเป็นประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจของทั้งโลก แต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเห็นเป็นในทิศทางเดียวกันแล้วครับว่าสองเครื่องยนต์มันดับ เครื่องยนต์สหรัฐอเมริกาเนี่ยผลสำรวจล่าสุดคือทุกคนเชื่อมั่นแล้วว่าอเมริกาเข้าสู่ recession แน่นอน ในขณะที่เครื่องยนต์ยุโรปเองความได้เปรียบของยุโรปในอดีตคือการเข้าถึงแร่ธาตุพลังงานอาหารจากรัสเซีย แต่ตอนนี้ไม่สามารถทำได้และเราก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าหน้าหนาวปีนี้ยุโรปจะรอดหรือเปล่าถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นสองเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกตอนนี้มันดับ เหลือแต่เครื่องยนต์ของจีนและถ้าเกิดเครื่องยนต์ของจีนเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสสามที่โตอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ถือว่าโตเร็วกว่าเศรษฐกิจของทั้งโลกนะครับ